เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้เลย
มึงชมจริงใจป่ะเนี่ย
จริงใจดูเสียงนี่เสียงเนี่ยเน้นเน้นเลยเสียงเน้นเลยดูสิโอ้โหดีดิตานี่
เหรอ ไงอ่ะ อืม
เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเดี๋ยว
หน่อยจ้า กูแวะเปลี่ยนชุดแป๊บเดียว
ไม่อยู่ที่กูมึงก็ยังเพียรมาพูดนะ อีจิ๊บหาย
ตัวอะไรวะน่ะ
ไม่รู้แมง รำคาญกันเนี่ย
จะไปสนใจเลย ยังไง มันก็สวยสู้เธอไม่ได้
จริงอ่ะ
เธอนี่ขาวผ่องเลย
โอ้โหข้าเชื่อแกจริงนะเนี่ย
ดู ตาดิ
เป็นไงอ่ะ
นี่ตาดิ
เป็นต่อไง้
โอ ยไม่ใช่ไม่ใช่ตานี่ยังกระเหี่ยวเลย
ฮะ ว่าไป
จมูกนี่ยังสิง
ฮะ
ไปปาก